พี่คิดว่า trader เนี่ยต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ต้องมีจอไหมจอแบบ 6 อัน คอมแรงๆ เมาส์เรืองแสง คีย์บอร์ดส่องแสงขึ้นมาอย่างเงี้ยต้องมีไหมครับ
โอเค ก็อันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของส่วนบุคคลอะเนาะบางคนก็ชอบแบบโหดูจอแบบ 6 จอ 9 จออะไรประมาณนี้บางคนก็มีทั้งคอมมีทั้ง iPad มีทั้งมือถือตั้งรวมกันเต็มไปหมดเลย แต่สำหรับพี่เนี่ยเครื่องมือที่จำเป็นจริงๆเลยนะหนึ่งเลยคือคอมพิวเตอร์ครับ เพราะว่าเราจะต้องเปิดดูกราฟ แล้วก็เพิ่มความชัดเจนให้มันเคลียร์อย่างมากสุดเนี่ยผมก็มีแค่ 3 จอเนี่ยคือมากสุดสำหรับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาจอไปดูอะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ต้องมีคือมือถือครับมือถือเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะเอามาโหลดแอปดูราคานะครับดูอัปเดตผลกำไรขาดทุนของเราว่าเป็นยังไงบ้างอะไรพวกนี้นะครับก็เอาที่มันจำเป็นดีกว่านะครับบางคนเพิ่งเริ่มเนี่ยก็ต้องคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะต้องซื้อเยอะขนาดนั้นเลยจริงๆไม่ใช่นะครับมีแค่คอมก็ได้โน้ตบุ๊กก็ได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นพวกมือถือหรือว่าแท็บเล็ต iPad อะไรประมาณนี้ครับ